อันนี้ให้ดูก่อน ดูไปก่อนประมาณ3 นาที นี่ UFO <laughs> อันนี้ก็ UFO แต่เล็กมาก เดี๋ยวลองขยายดูนิดนึง ดูจะเห็นเปล่า มันก็ยังเล็กอยู่นะ มองเห็นยาก เห็นเป็นจุดเล็กๆนะ ประมาณนี้ ขยายได้ประมาณนี้ อ่ะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา <laughs> อ่ะย่อมาหน่อย มองไม่ค่อยเห็นอ่ะดูฮะ นี่สามเหลี่ยมเลยนะนี่เป็นเหลี่ยมเนี่ย นี่อันนี้อ่ะเดี๋ยวลองขยายดูนะนี่ เห็นการหมุนของ UFO ไหมนี่ หมุนได้เลยนะนี่เป็นรูปร่างอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหม เป็นกลมๆเหมือนซาลาเปาแล้วมีหัวอุ้ย อันนี้ก็ทำเป็นภาพอินฟราเรด นี่อันใหญ่ มันหมุนอ่ะมันหมุนรอบตัวเองแล้วก็เคลื่อนไหวตัวเอง เฮ้ยไปไหนละหายไปเลย โอ้ยากจังโอ้ตามยากมันเคลื่อนที่เร็วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ชัดมาเนี่ย UFO จริงนี่อันใหญ่มันหมุนรอบตัวเองโอ้ไปอีกละ นี่ประมาณนี้ดู โอ้ยตามให้เร็วตามให้เร็ว <laughs> ขนาดมือยังตามไม่ทันเลย ขยายไปขยายไปดูประมาณนี้ใหญ่สุดได้แค่นี้ โอ้โหหมุนรอบตัวเองเลยนี่เห็นเลยหมุนรอบตัวเองแน่นอน นะนี่อันใหญ่สุดแล้ว โอ้หมุนตามหมุนตามเลื่อนตามเลื่อนตามโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอแล้ว หายไปละ อยู่นี่ ไปละ UFO ของจริงนะเนี่ย ช่องฟอกนะช่องฟอก เนี่ยเอเชียตะวันเอเชียใต้ South Asia Object 2 Taken on 15นี่มันเดือนมกราคมเองนะเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย Courtesy of DOD นี่ไปละ นี่ฟุ๊บ ไปละเห็นทันเห็นไหมเห็นทันมาอะไร เห็นทันไหม <laughs> ไวไวมาก กล้องถ่ายไม่ทันหรอก ถ่ายเห็นไหมเห็นไหมเลยนี่กลมๆนี่คืออะไรเนี่ยเห็นไหมกลมๆเห็นไหมเห็นกลมๆนะโอ้ยไปแล้วไปแล้วไหนไปไหนไปไหน Again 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 โอ้ยมองไม่ทัน เอาแค่นี้นี่ฟอกห้าฟอกห้า นี่โอ้โห UFO ไปละไปละ